สวัสดีครับ พบมาพ้อกับบ่าวเอ็มไทนครนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะมา
บ่ คือครับ
ถอนหอมนะครับเนาะ นี่
ครับ คือ
ถ้าถอนหอมปอกหอมครับมื้อนี้ ในการเฮ็ดงานช่วงบ่าย แดดร้อนๆ มื้อนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเอ็มไทนคร คนมักโม้มักม่วน สิพามา นี่ล่ะ ทำงานครับ รอบบ่าย รับคำสั่งมาจากนายจ้าง ให้ถอนหอม 240 มัด 250 มัดเนาะ เนี่ยครับพี่น้อง การเฮ็ดงานช่วงบ่ายของมื้อนี้ เด้อพี่น้องเอ้ย ใผอยากมาเฮ็ดการเฮ็ดงานเบิ่งเอา งานอันนี้คือ
ครับ
สวน เฮ็ดงานสวนผักเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่คำสั่งมันสิบอกว่าสิเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อ ปอกหอมก็ประมาณนี้พี่น้อง นั่งเฮ็ดสบายๆ แต่เสียอย่างเดียวพี่น้อง นั่งตากแดดเดียวฮ้อน แต่ฮ้อนก็บ่แม่นว่าฮ้อนจนว่าอยู่บ่ได้ดอก
อยู่กับตัว
นี่นะครับ นี่ก็ใส่ตะกร้า ผมก็สิได้มาขี้โม้ เว้าประสบการณ์ แล้วก็การทำงานให้ฟังพี่น้องเอ้ย ผักหอม หรือผักบัวบ้านเฮา ว่าเขาเฮ็ดจั่งใดแบบใด บางคนก็อาจสิเคยปลูกมาแล้ว แต่บางทีอาจสิว่า การดูแลรักษาอาจจะบ่คือกัน ก็พอสิได้ไปต่อยอดเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าการถอนการมัดบ่คือกันบ่ หรือจั่งใด นี่แหละครับ เพื่อเป็นประโยชน์แก่พี่น้อง ให้เบิ่งเอา ว่าอยู่พี้เขาเฮ็ดจั่งใด
ว่า
พี่น้องก็ไปต่อยอดเอาครับ
โทรไป โทรหาแท็กซี่
เพื่อพอได้พี่น้องได้เบิ่งว่าผมมาเฮ็ดงาน บ่าวเอ็มไทนครเฮ็ดงานแบบใดน้อ คือเห็นแต่ถ่ายคลิปเพิ่นเฮ็ดงานนี่บ่ ที่จริงผมก็เฮ็ดอยู่ครับ ผมใช้เวลาบ่เหิงในการถ่ายคลิป กับช่วงเวลาที่นายจ้างมันบ่อยู่ คันเพิ่นอยู่ผมก็เกรงใจเพิ่นครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลางาน เราก็ต้องเกรงใจเพิ่นคือกัน มีจังหวะก็ถ่าย คือแบบนี้แหละ ว่านี่ครับ เฮ็ดงานไปพร้อม ถ่ายคลิปไปนำก็ได้ครับพี่น้อง เพิ่นบ่ว่าหยัง เพราะว่าเราได้เฮ็ดงานอยู่แล้ว บ่ให้เรานั่งเฮ็ดเนาะ เพิ่นก็มาจากพุ้นล่ะครับ มาจากบ้านเมืองไกลคือกัน มาเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศนี่ ครับ ผมก็ผ่านประสบการณ์ที่มากมายหลายอย่าง ทั้งการค้าขาย เป็นหมอนวดก็เป็น
ไอ้โม
เป็นพ่อค้าก็เป็น
นับแล้วมีเท่าไหร่แล้ว ไปตัดหอมป้อมก่อน
ครับ
เนี่ยล้าง
ของพี่เท่าไหร่แล้ว
ล้างเนี่ย
ได้เท่าไหร่
นะ
ได้เท่าไหร่แล้ว
30
30
เดี๋ยวไปเอาถุงก่อน
ล้างที่นี่เลยไหม
ฮะ
ล้างที่นี่เลยไหม
เดี๋ยวล้างที่นี่แหละ
โอเคโอเค นี่ครับ เพื่อนร่วมงาน ไปนายจ้างได้สั่งไปตัดผักหอมป้อมครับ หรือผักชีบ้านเรา ต้นหอมผักชีมีคือกันหมดครับพี่น้อง อยู่สวนที่ผมเฮ็ด หลากหลาย ผัก ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อช่องบ่าวเอ็มไทนครอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมเด้อพี่น้องเด้อซับรัวๆเลยพี่น้อง เพื่อเป็นประโยชน์ให้แก่พี่น้องผมจะได้แชร์ประสบการณ์ หรือ ความรู้ต่างๆเพื่อ ให้ เป็นประโยชน์ให้พี่น้องได้ไปต่อยอดอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวทุกอย่างในการทำการเกษตรของสวนผักเดี๋ยวผมจะเป็นสะพาน การหาค้นคว้าการหาความรู้ เอาลงในคลิปไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ศึกษาในสิ่งที่พี่น้องบ่เคยเห็นหรือ ยังบ่เคยเฮ็ด นั่นล่ะครับเอาไปศึกษาถ้าเคยเฮ็ดแล้วก็บางทีมันอาจสิอีกรูปแบบหนึ่งโอ๊ยเรายังบ่เคยเฮ็ดนี่หว่าอะไรประมาณนั้นใน อีกรูปแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ลองเอาไปต่อยอดเบิ่ง ครับ อีกเรื่องหนึ่งผมก็ฝากไว้ให้คิดเด้อพี่น้องเด้อในยุคนี้สมัยนี้ ผมก็อยากให้พี่น้องได้คิดไตร่ตรองดีๆเพราะว่าการงานอยู่บ้านเมืองเราเศรษฐกิจมันบ่ดี หนี้สินก็หลาย เราต้องคิดให้มันถี่ถ้วนนะพี่น้องการใช้ชีวิตกับการหาเงิน หาเฮ็ดแนวใดมันแนวใดมันสิบ่เสียเวลาเรา เพราะว่าเราก็ทั้งเรียนทั้งทำงานมันแทบจะมาครึ่งชีวิตแล้วแต่ละคนน่ะหรือว่าอาจจะค่อนชีวิตแล้ว ก็ยัง บ่หวิด วงการของการเป็นหนี้เนาะพี่น้องเนาะแถมบ่มีความสุขในการใช้ชีวิตอีก แต่ผมอยากให้มองมาที่ผมนี่ ลองหันมาศึกษาเบิ่งว่ามาเฮ็ดงานเมืองนอกเนี่ย หรืออยู่ที่ ในหม้องที่ผมอยู่นี่ อยู่ที่อิสราเอล ว่ามันเป็นแบบใดการทำงานมันบ่ได้เลวร้ายใน ตามที่พ่อแม่ที่คิดหรือจินตนาการไว้เนาะพี่น้อง คันไผได้ลองมาเบิ่งแล้วสิติดใจพี่น้อง หรือว่า เงินเดือนแต่ละเดือน ที่ได้ แต่มันก็มีหลักการและเหตุผลหลายอย่างเนาะมาเฮ็ดงานอยู่พี้ก็มันการงานแต่ละอย่างมันก็บ่คือกัน มันก็แตกต่างกันออกไปเงินเดือนก็แตกต่างกันออกไปพี่น้องเอ้ย แต่ผมก็อยากฝากฝังให้พี่น้องลูกหลานอยู่บ้าน ดีกว่าเราสิไปดั้นด้นเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยเนาะ หรืออยู่ไสก็ตามในเมืองไทยเรา ตอนนี้ โอ้ย บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มเศรษฐกิจเริ่มสิพังหมดทุกอย่างแล้ว เราก็มีหนี้มีสินที่ต้องหาเงินจ่ายหนี้จ่ายสินเนาะพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็น นี่แหละ ผมก็เลยอยากฝากพี่น้อง อยู่พี้คันเฮาบ่ต้องไปจบสูงหยังมาก็ได้พี่น้องเอ้ย เพียงแต่อายุตั้งแต่ 23 ปีขึ้นไป ก็สามารถสมัครมาได้แล้ว แล้วก็บ่เกิน 39 ปีครับ อายุ 23 ปีถึง 39 ปี นี่แหละคือกฎเกณฑ์ของเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเปิดรับช่วงเดือนพฤศจิกาเด้อพี่น้องเด้อ ของทุกปี เดี๋ยวผมสิลงคลิปต่อไปให้พี่น้องได้ศึกษาเบิ่งว่าการที่สิมาเฮ็ดงานอยู่พี้ หรือขั้นตอนต่างๆ ว่าต้องได้เตรียมหยังแหน่ ที่สิมาแต่ละขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะ ที่ผมสิเล่าประสบการณ์ของผมให้ฟัง แล้วก็มีข้อแนะนำที่มาเฮ็ดงานอยู่พี้ ว่ามันเป็นแบบใด จั่งใด มีแนวทางแบบใด ผมสิแนะนำให้พี่น้องได้ศึกษาในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดงานต่อ ผมสิเร่งงานผมแล้ว แบบจั่งใดก็ผมขอฝากช่องทางยูทูบของบ่าวเอ็มไทนครนะครับเด้อ คนมักโม้มักม่วน วัยรุ่นยุคใหม่ใส่ใจการเกษตรเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปต่อไป เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ